สวัสดีครับวันนี้จะมาสาธิตตัวสมุนไพรนาคีนะครับคนที่มีปัญหากระดูกทับเส้นปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อกนะครับตัวนี้จะเป็น สมุนไพรที่ช่วย ลดการอักเสบนะครับตามข้อต่อต่างๆนะครับเนื้อครีม เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะเนื้อครีมจะเป็นสีขาวนะครับซึมเร็วมากนะครับ เป็นเนื้อครีมที่ละเอียดมากนะครับมือแตะก็จะติดมากับแบบนี้เลยมือเลยนะครับนะครับซึม ซึมลงชั้นผิวจนถึงกระดูกได้เลยนะครับสำหรับคนที่เป็น ปวดข้อปวดเข่า นะครับนิ้วล็อกนะครับนิ้วล็อกก็ทา นวดได้นะครับทานวดเบาๆนะครับเนื้อครีมมันก็จะซึม ซึมลงสู่ผิว ครับ ซึมลึกจนถึงกระดูกเลยนะครับตัวนี้ดีมากนะครับลดการอักเสบ จะเป็นสูตรเย็นนะครับไม่แสบร้อนนะครับ ตรงไหนที่ ปวดมากๆนะครับตรงเส้นนะครับตัวนี้จะเป็นมันจะช่วยในการหย่อนคลายเส้นนะครับไล่เส้นครับ ลดการอักเสบ สำหรับคนที่มีปัญหานิ้วล็อกชามือ กระดูกทับเส้นปวดข้อปวดเข่าลุกก็โอยนั่งก็โอยนะครับ ตัวนี้กระปุกเดียวใช้ได้เป็นเดือนเลยครับคุ้มมาก
หัวเข่ากระแทกพื้น
อืม ครับผม
อักเสบ
อืม
ว่าผู้พี่ก็เลยว่าเอาลองใช้ยานี่ดีๆก็ซื้อเลขพี่เลยว่า
<laughs> ครับดีเลย
เด็ก เด็กจ้ะ เอาท่าตอนเย็นมา ถึงตอนเย็นก็เลยท่าตอนเย็นตอนเช้าลูกเข้าห้องน้ำได้ว่าสัน
โอ้ไอ้ที่ปวดเข่าเหรอฮะ
จ้าจ้าจ้าที่ว่าโคโทรสั่งที่ก่อนไปเขาโทรสั่งการเช้าน่ะ
อืม